สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูบอนใบใหญ่นะคะ ใบใหญ่มากนะคะ นี่อะไรอ่ะ อันนี้เป็นต้นแม่หมดเลยนะคะ อันนี้ไก่ตัวงาม จริงว่าจะแยกแล้วแหละค่ะ แต่ว่า มีต้นลูกด้วยนะคะ อันนี้คือต้นแม่ของเราเนาะ ให้ดูเทียบมือฝ่ามือ ใหญ่กว่าฝ่ามือ ที่สอง เอ่อผีเสื้อสมุทรนะผีเสื้อสมุทรนี่เป็น ใบสวยมาก ใหญ่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่กว่าฝ่ามือ แล้วก็หนุมานอมพระแพรของเรานะซ้อนซ้อนไว้นะ <laughs> พื้นที่ไม่พอนะคะ ดู ใบใหญ่มากนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเทียบกับฝ่ามือ โอ้โห ได้สองฝ่ามือเลยนะคะ อ่า อันที่สี่ก็คือ โอ้ ของส่วนของเรานะคะ อันนี้เป็นแผลนะ น่าจะมาจากตัวอ่าซาลินนะคะ ใบยาวสวยนะ นี่ดู หนึ่ง สอง <laughs> ใบละสองฝ่ามือนะคะ อันนี้ใบใหญ่ แล้วก็มี อะไรอีกที่ใบใหญ่ แม็กเบจิกใหญ่อยู่แล้ว ต้นใหญ่อยู่แล้วนะคะ ไปดูอันนี้ดีกว่า เรมอนราย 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 อันนี้โชว์ไปรอบหนึ่งแล้ว ดู นี่ อันนี้ใบใบใหม่มาสวยมาก ต้นใหญ่มาก อันนี้ใบแรกไป ใบ อันนี้ใบใหม่นะคะ อันนี้ใบที่สองมีอยู่สามใบ ใหญ่มากเลยสวยมาก ดูค่ะ ดูถ้าเทียบกับฝ่ามือหนึ่ง สอง สาม ค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ